และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่ได้เห็นพิธีกรรมฟ้อนผีมดผีเม็งด้วยตาของตัวเองได้มาสัมผัสด้วยอายตนะทั้ง 5 ของตัวเองนะครับ
ประตูผา ศาสนสถานศาสนาผี 3000 ปี
นี้เริ่มต้นเปิดตัวที่ถนนสายลำปางงาว กับการเดินทางผ่านแสงแดดที่แผดร้อนแห่งเดือนเมษายน ในอุณหภูมิเกือบ 40 กว่าองศา เพื่อมุ่งหน้าไปยังประตูผา เป้าหมายของการเดินทางในคลิปนี้ก็เพื่อที่จะไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศของผู้คนพิธีกรรมสถานที่ณประตูผา เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ในวันที่ 21 เมษายนของปีนี้จะมีการจัดงานฟ้อนผีประจำปี ซึ่งงานนี้ถูกระงับจัดมา 3 ปีอันเนื่องมาจาก ปัญหาเรื่องโควิดระบาด ปีนี้จึงเป็นปีแรกที่ทางภาครัฐและเอกชนกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่ง ผมจึงมุ่งหน้าเดินทางออกจากบ้านไป เพื่อเดินทางไปยังประตูผา ถึงแม้ว่าสถานที่จัดงานจะอยู่ห่างจากสวนผมเพียงแค่ 40 กว่ากิโลเกือบ 50 โลนะครับ แต่เนื่องด้วยแสงแดดอันแผดร้อนที่แผดเผาผมช่วงระหว่างทางครับทำให้ผมคิดอยู่ตลอดว่าวันนี้เส้นทางมันไกลกว่าปกติ แต่พอไปถึงข้างหน้าครับ มีรถจอดสองข้างอยู่เรียงรายกันมากมายครับ ผมว่าจอดกันเป็นกิโลนะ ผมต้องวนรถอยู่ประมาณสัก3 รอบนะครับ เพื่อจะหาพื้นที่เล็กๆ ในการที่จะแทรกมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดได้ครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ ที่ผมได้เข้ามาร่วมงานฟ้อนผีประจำปีที่ประตูผา เมื่อผมได้พื้นที่เล็กๆ พอที่จะจอดมอเตอร์ไซค์ผมได้ ผมก็ได้ทำการเดินเข้าไปในงานครับ และแทรกตัวเข้าไปในฝูงชน วันนี้ครับแทบว่าจะลืมภาพและบรรยากาศของประตูผาในวันธรรมดาไปเลย เพราะในวันธรรมดาจะมีเพียงแค่ผู้มาแก้บนกับคนเดินทางผ่านนะครับ ที่จะแวะเวียนประตูผา แต่วันนี้ครับคับคั่งไปด้วยผู้คนทั้งเด็กเล็กหญิงชาย พระภิกษุ ทหารเจ้าของพื้นที่ และก็ร่างทรง วันนี้แทบว่าประตูผาแทบจะแตกครับ และตรงบริเวณพื้นที่หน้าศาลเจ้าพ่อประตูผาครับ พื้นที่มันก็ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรมากนะครับ ก็จะมีนางรำครับของแต่ละหมู่บ้าน หมุนเวียนผลัดเวียนขึ้นมาครับรำบวงสรวงให้แก่เจ้าพ่อประตูผาครับ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาครับ ผมพบเห็นภาพนางรำแบบนี้ค่อนข้างจะบ่อยครับ ตามพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ บางเจ้าพ่อครับรำกันเป็นพันเลย ถึงขั้นเคยเห็นนางรำครับ เป็นลมคาลานรำก็มี และพอนางรำรำเสร็จครับก็มาเสี่ยงเซียมซีตรงข้างศาลเจ้าพ่อครับ ไม่รู้ว่าน้องๆเขาเสี่ยงได้อะไรกันนะครับ ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อประตูผา ก็ดูจากของแก้บนที่อยู่ด้านหลังนี่ครับ นี่เป็นเพียงแค่ภาพดาบบางส่วนนะครับ ผมคิดว่าน่าจะมีหลักหลายพันเล่มนะ นี่แม้นับรวมกับช้างม้าวัวควายและสรรพสัตว์ต่างๆครับ ที่ตั้งอยู่ด้านข้าง ผมก็ต้องขอร้องบ้างครับ เพื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นกว่านี้ หลังจากการไหว้สาขอพรบนบานศาลกล่าวกับเจ้าพ่อประตูผา เชกเช่นทุกคนที่มาเยือนที่นี่ ผมก็เห็นใครหลายๆคนครับ เดินเข้าไปตักน้ำมนต์ที่หน้าศาลเจ้าพ่อประตูผาครับ เพื่อเอาไปเก็บรักษาไว้ที่บ้านครับ เพื่อเอาไว้เป็นสิริมงคล ปัดเป่าเพศภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกพ้นจากครอบครัวตัวเองครับ หรือไม่ก็เอาไปฝากญาติพี่น้องลูกหลาน หรือคนรักใคร่ครับที่ไม่ได้มาร่วมงานนี้ด้วย เพื่อจะได้มีสิริมงคลในงานนี้ไปด้วยกัน ผมเดินลึกเข้าไปอย่างบริเวณด้านหลังศาลเจ้าพ่อประตูผาครับ ก็จะพบเจอกับเจ้าพ่อเจ้าแม่ม้าขี่ร่างทรงต่างๆครับ หากเป็นชายก็ใส่สโลงครับ หากเป็นหญิงก็ใส่ผ้าถุง ทุกคนจะใส่เสื้อแขนกระบอกเหมือนกันครับ ตรงคอก็จะมีผ้าขาวม้าหรือผ้าสีขาวสีแดงพาดคอไว้ บนศีรษะก็จะมีผ้าสีแดงหรือสีขาวครับ พันหัวไว้ครับ ไม่รู้ว่าสีแดงสีขาวมันมีความหมายยังไงนะครับ และกระตรงด้านข้างครับ ก็จะมีคล้ายๆยังศาลหรือศาลาครับ หลังขนาดกลางครับ เอาไว้เป็นสถานที่ที่พักครับ ของเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆนะครับ ซึ่งว่าก็จะมีกลุ่มเจ้าพ่อเจ้าแม่ครับ มานั่งพักกันอยู่ในศาลาเหล่านี้ และมีการจัดเลี้ยงกันครับ ในกลุ่มของเจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วย โดยส่วนตัวคิดว่าครับน่าจะเป็นการจัดเลี้ยงสายผีประจำตระกูลที่นับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่ หรือมาจากเครือญาติเดียวกันนะครับ จึงมาทำพิธีและจัดเลี้ยงด้วยกัน ผมเดินไปสักพักครับก็ถึงส่วนของศาลาใหญ่ ซึ่งเป็นศาลาที่บรรดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ม้าขี่ต่างๆครับ มาร่วมอยู่ด้วยกัน ในพื้นที่ของศาลาใหญ่เนี่ยครับก็จะอัดแน่นไปด้วยเหล่าบรรดาม้าขี่และร่างทรงครับ มีตั้งแต่คนวัย 30 นะครับ ไปจนถึงคนวัยหลังเกษียณนะ ไม่เพียงแต่ม้าขี่และร่างทรงครับ ยังมีกลุ่มผู้ติดตามครับ ที่มาร่วมในงานนี้ด้วยภายในศาลาใหญ่ ติดๆกับศาลาใหญ่ก็จะเป็นผามหรือปะลำครับ เอาไว้ให้กับม้าขี่หรือร่างทรงเนี่ยทำพิธีฟ้อนผีกัน และนี่ก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับ ที่ได้เห็นพิธีกรรมฟ้อนผีมดผีเมงด้วยตาของตัวเองได้มาสัมผัสด้วยอายตนะทั้ง5ของตัวเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนลำปางด้วยกันนะครับ แต่ใช่ว่าคนลำปางทุกคนจะมีความเชื่อเรื่องผีมดผีเมงเหมือนกันหมดนะครับ เนื่องมาจากคนในพื้นที่ลำปางครับ มีหลากหลายกลุ่มชนมีหลากหลายชนเผ่านะครับ ส่วนความเชื่อของกลุ่มคนที่เชื่อเรื่องผีมดผีเมง หรือมีพิธีกรรมในการฟ้อนผีมดผีเมงครับ เป็นกลุ่มคนที่อยู่กระจุกตัวกันหนาแน่นในเขตพื้นที่อำเภอเมืองนะครับ จะมีกระสานสั้นเซนไปบ้างปะปายตามเขตอำเภอต่างๆนะครับ แต่ก็ไม่มากนัก ความเชื่อเรื่องนี้ครับมันติดมากับผู้คนเมื่อครั้งพญาควิละไปกวดต้อนมาครับ ในยุคเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมือง ความเชื่อพวกนี้มันก็ติดมากับผู้คนเมื่อกาลครั้งนั้นครับ พื้นที่ของศาลเจ้าพ่อประตูผาจะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือส่วนที่กำลังทำพิธีกรรมทางด้านศาสนานี่ครับ นั่นก็คือส่วนของศาลเจ้าพ่อประตูผาและศาลเจ้าพ่อต่างๆ ในนี้ก็จะมีถ้ำและก็มีร้านค้าชุมชนของ ชนชาวไทยภูเขาเผ่าเย้าครับ ค้าขายของฝากของที่ระลึกเกี่ยวกับทางด้านของป่าอยู่ และอีกส่วนนะครับที่ไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจครับ นานๆถึงจะมีคนเข้าไปเดินเที่ยวชมสักทีหนึ่ง นั่นก็คือภาพเขียนสีโบราณครับ เป็นส่วนของโบราณสถานและโบราณคดี จะมีทางเดินเล็กๆครับ เดินเลียบชะง่อนผาเข้าไป ตรงเหนือชะง่อนผาครับ เราเห็นภาพเขียนสีโบราณอายุประมาณสัก 3,000 ปีนะครับ ภาพที่ถูกวาดไว้บนประตูผาครับ ก็จะเป็นภาพของผู้คนซึ่งกำลังทำพิธีกรรมบางอย่าง ภาพของสัตว์ชนิดต่างๆ ภาพของเลขาคณิต ลายแปลกๆ และที่สำคัญคือภาพของฝ่ามือแดงครับ แปะยาวตลอดแนวหน้าผานะครับ นักวิชาการได้จำแนกภาพพวกนี้ครับแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ถูกวาดโดย masterpiece ครับ หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการวาดนะครับ นั่นก็คือกลุ่มของภาพของสัตว์ เลขาคณิต ผู้คนและพิธีกรรม กลุ่มพวกนี้น่าจะถูกวาดโดยพ่อมดหมอผี หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการเขียนบันทึกนะครับ เพราะว่ามันเป็นการบันทึกพิธีกรรมบางอย่างในช่วงเวลาดังกล่าว กลุ่มที่2นะคือกลุ่มภาพรอยฝ่ามือสีแดงนะครับ มีหลากหลายขนาดหลากหลายรูปทรง แปะไปตามส่วนต่างๆของหน้าผาครับ ยาวเรียงกันไปตามแนวหน้าผา เชื่อได้ว่ารูปฝ่ามือดังกล่าวนะครับ เป็นฝ่ามือของผู้ซึ่งเข้ามาร่วมพิธีกรรมดังกล่าว ซึ่งเข้ามาจารึกแสวงบุญในพื้นที่ประตูผาครับ และประทับรอยนิ้วมือนี้ไว้ ประทับรอยฝ่ามือไว้ เพื่อเป็นการแสดงถึงว่าตนได้มาเข้าร่วมในงานพิธีดังกล่าวครับ และในประตูผาครับ นอกจากจะมีภาพเขียนสีโบราณแล้ว ก็ยังเป็นหลุมขุดค้นทางด้านโบราณคดีก่อนประวัติศาสตร์ครับ ในหลุมขุดค้นในด้านโบราณคดีครับ มีการพบเจอซากโครงกระดูกมนุษย์โบราณครับก่อนประวัติศาสตร์ ถูกฝังไว้ยังสถานที่แห่งนี้นะครับ ไม่ว่าบุคคลคนนี้จะเป็นใครนะครับ เขาน่าจะมีสถานะสูงทางด้านสังคมนะครับ ถึงถูกอัญเชิญขึ้นมาฝังไว้ยังสถานที่แห่งนี้ ในหลุมขุดค้นครับ ก็จะพบเจอ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆครับ เช่นเครื่องจักสาน ถ้วยหม้อไหต่างๆครับ ฝังรวมไปด้วย สิ่งของที่สำคัญที่สุดครับที่ขุดค้นพบเจอในหลุมขุดค้นนั่นคือเม็ดพันธุ์ข้าวโบราณ การที่พบเจอเม็ดพันธุ์ข้าวโบราณ นั่นหมายความว่าผู้คนซึ่งอาศัยอยู่รายรอบเขตประตูผาเนี่ย รู้จักการเพาะปลูก และตั้งรกรากเป็นหลักแหล่ง รู้จักวิถีพัฒนาชุมชน และก็พัฒนาสังคมตัวเอง จนมีพิธีกรรมมีศาสนาเป็นของตัวเองขึ้นมา จึงสามารถนำร่างผู้ตาย ขึ้นมาฝังไว้ยังบนประตูผา และทำพิธีกรรมทางด้านศาสนาณสถานที่แห่งนี้เป็นประจำทุกปี นั่นหมายความว่าผู้คนในสถานที่แห่งนี้เมื่อ 3,000 ปีก่อน ไม่ใช่มนุษย์ถ้ำป่าเถื่อนที่อาศัยเร่ร่อนหาของป่ากินไปวันๆ และนั่นก็คือเรื่องราวของศาสนาผีเมื่อครั้งบรรพกาลเมื่อ 3,000 กว่าปีที่ผ่านมา แต่ความเชื่อและความศรัทธาเกี่ยวกับศาสนาผีในสถานที่อย่างนี้ มันก็ไม่ได้เคยหายไปไหนนะครับ มีการค้นพบเจอจารึกนะครับ ในเขตบริเวณประตูผา ในถ้ำชื่อว่าถ้ำเด่นวัวนะครับ จารึกนี้เลยเรียกว่าจารึกถ้ำเด่นวัว เนื้อหาโดยย่อของจารึกถ้ำเด่นวัวก็จะกล่าวถึง การกระปนาที่ดินและผู้คน พร้อมกับการสั่งห้ามผู้มีอำนาจเจ้าเมืองต่างๆครับในเขตบริเวณใกล้เคียงครับ ห้ามมา ก้าวก่ายหน้าที่ของคล้าวที่ทำหน้าที่หรือดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ จากการค้นหาข้อมูลในศูนย์ศิลาจารึกสิรินธรครับ มันมีแปลเป็นภาษาไทยกลางให้เราได้ฟังกันแล้วนะครับ แต่ผมจะลองอ่านเป็นภาษาล้านนาปัจจุบันให้ท่านได้ฟังครับ เพื่อให้เกิดอรรถรสนะ ถ้าเป็นเจ้าเหนือหัว ในที่นี้ก็หมายถึงพระเมืองแก้วนะครับ ได้ทรงมีบัญชาให้เจ้าเมืองตั้งหลาย อย่าไปรบกวนการเยียการเยียงานของคร้าว คือกลุ่มผู้คนครับ ซึ่งปฏิบัติงานหรือทำ กิจอยู่ในเขตพื้นที่ ประตูผาแห่งเนี้ย โดยให้เจ้าหมื่นติ๋นเจียง เจ้าหมื่นยี่พิน และเจ้าพันขาวสาย น้อมรับบัญชา จากองค์เจ้าเหนือหัว ฮื้อค้าวซึ่งมีตำแหน่งใหญ่ กินตี้นาจำนวน600,000พร้อมกับขยมแหมซาวคน ค้าวที่มีตำแหน่งน้อย กินตี้นา400,000พร้อมกับขยม14คน เจ้าเมืองเจ้าแคว้นตั้งหลาย อย่าได้ขัดขวางรบกวน การเยียการเยียงานของคล้าว หากไขฝ่าฝืนจะมีโทษอาชญา เจ้าเหนือหัวได้มีบัญชานี้ไว้ฮื้อจารึกเรื่องนี้ไว้ทุกหนทุกแห่ง ฮื้อตั้งศิลาจารึกนี้ไว้เพื่อทราบ กู้หัวตั๋วคน คำสั่งในศิลาจารึกนี้ ห้ามรื้อถอนหรือละเมิดเป็นอันขาด จากนี้ก็มาแปลจากกำเมืองเป็นกำไทยครับ พระเมืองแก้วครับบัญชาให้ขุนนางทั้ง3คนนะครับ มาเป็นผู้ดูแลและคอยจัดการเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีหางข้าว กับคอยหาทาสรับใช้ให้กับคล้าวนะครับ ซึ่งก็แบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ คล้าวผู้มีตำแหน่งที่ใหญ่กว่านะครับได้กินภาษีหางข้าวครับจำนวน600,000นาและก็มีค่าพระหรือโยมสงฆ์เนี่ย ได้จำนวน20คนส่วนคล้าวที่มีตำแหน่งน้อยกว่าหรืออาวุโสน้อยกว่าครับ ก็จะกินภาษีหางข้าวจำนวน 400,000 ที่นาและก็มีค่าพระหรือโยมสงฆ์ครับได้เพียง14คน แสดงว่ากลุ่มคนที่ถูกเรียกว่าคล้าวเนี่ยครับ มีชนชั้นทางด้านสังคมเพราะว่ามีฐานะที่แตกต่างกันมีอาวุโสกับไม่อาวุโส จึงมีการปฏิบัติที่ต่างกัน2ก็คือสั่งห้ามไม่ให้เจ้าเมืองต่างๆครับมารบกวนกิจการการงานของกลุ่มคล้าวเนี่ยเป็นอันขาด บริเวณศาลเจ้าพ่อประตูผาครับมีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่งนะครับซึ่งเป็นถ้ำที่ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับปัจจุบันใช้ชื่อว่าถ้ำจเลน้อยนะครับเกิดมาจากตำนาน เจ้าพ่อข้อมือเล็กครับที่ปกป้องเจ้าลินการจนตัวตายนะครับ ผมก็เลยเดินแวะเข้าไปดูหน่อยครับก็พบเจอแต่ผู้คนนะครับที่เข้าไปหลบร้อนนะครับเนื่องจากอากาศภายนอกก็ร้อนมากแต่ภายในเย็นสบายครับด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะไม่รู้จะเป็นที่เดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ดูจากสภาพครับถ้ำไม่ค่อยใหญ่มากอากาศเย็นสบายครับน่าจะเป็นสถานที่ในการปฏิบัติธรรมได้ดีนะเมื่อนำข้อมูลของคำว่าคล้าวในศิลาจารึกมาลองมาพิจารณาดูครับผมหาคำเปรียบเทียบกับความหมายของคำว่าคล้าวในปัจจุบันไม่ได้นะครับว่าจะแทนด้วยสิ่งใดนะครับ ป้อมดหมอผีร่างทรงนักพจน์นักบวชหรือป้อน้อยป้อหนาน เพราะว่าคล้าวในที่นี้สามารถมีศักดินาได้ เหมือนขุนนางและก็มีลาภสักการะได้เหมือนพระสงฆ์มองภาพไม่ออกครับว่าคล้าว ที่คอยปฏิบัติหน้าที่อยู่ในสถานที่แห่งนี้ที่ประตูผา มีสถานะใดทางสังคมปัจจุบัน และพื้นที่ประตูผาในปัจจุบันครับอยู่ในความดูแลของกองทัพบกครับเป็นส่วนหนึ่งของค่ายหน่วยรบฝึกพิเศษประตูผาครับและยังใช้เป็นพื้นที่ทำหากินขายของฝากของที่ระลึกของชนชาวไทยภูเขาเผ่าเย้าครับซึ่งเป็นกลุ่มคนที่อพยพโยกย้ายเข้ามาใหม่ครับในยุครัตนโกสินทร์นี้เอง สิ่งก่อสร้างผู้คนเรื่องราว อาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาครับแต่ความศักดิ์สิทธิ์ของประตูผาก็เปรียบเสมือนศาสนสถานของศาสนาผีครับซึ่งจะดึงดูดผู้คนซึ่งเลื่อมใสศรัทธา ให้คอยมาจาริกแสวงบุญที่นี่ทุกปีครับ และนี่คือเรื่องของประตูผาสถานที่ที่เปรียบเสมือนเทวสถานของผู้คนผู้มีความเชื่อในลัทธิวิญญาณนิยมกับการเข้ามาร่วมทำพิธีกรรมตามความเชื่อประจำปี เนื้อหาในคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ใกล้จะบ่ายสามครับนานไปกว่านี้อากาศก็จะร้อนครับจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับลำบาก สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบอกว่าไวซาลาไปแล้วครับผม